เออราคานั้นแหละราคานั้นก็ได้แหม
ได้โอเค
ขออีก50,000ก็ไม่ได้เราไปลง ตรงๆบ้านเราไปลง
ว้าวไอสัตว์พี่บ่าวไอ้เหี้ย ไอ้เวน ฉลาดต่อนะมึง <laughs> กูชอบพี่บ่าวอ่ะไอ้เหี้ยคนดูผมชอบพี่บ่าวสัตว์เย็ดแม่ อย่างเหลี่ยมอ่ะบอกให้เหลี่ยมมันบอกให้คุยด้วยแล้วมันต่อราคาด้วยแล้วมันชิบหายผมพูดเลย มันจริง ไอ้เหี้ย เหลี่ยมจริงพี่บ่าว
เชฟมีข้าวผัดไหมคะ
เอาจริงๆป่ะ
นี่ค่ะ
คือคุณบิลลี่
ขอสองจาน
ว่าไง
ครับกระเป๋า
ครับ
ตังก็ไม่ได้เยอะและอีกอย่าง
438
เท่าไหร่คะ
หนึ่ง
1,200ครับคุณผู้หญิงกระเป๋าอะไร
ของตี 200ชุดก็ยังไม่มี คือซื้อนี่ซื้อเพื่อรอกาชาที่ก็
438 เหรอคะ
ใช่คุณผู้หญิงกระเป๋าอะไรคะ
ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่
กระเป๋า118ค่ะ
แต่กาชาผมได้ยินมาว่าไม่นานนะ
คุณบิลลี่เข้าใจป่ะ แต่ว่าพอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ตังมันมีอ่ะมันจะเป็นเงินร้อนใช่ป่ะเพราะว่ามันก็มันได้มามันค่อนข้างที่แบบไปไว
<laughs>
อ่ะเพราะเดี๋ยวถ้าสมมติไม่ซื้อไอ้นี่สต็อกไว้ผมก็ต้องเอาไปขึ้นคนขึ้นอะไรซื้อพงซื้อเพจหมด อีกก็เลยแบบว่าเอ้ย ก็ทางบิลลี่คุณก็ลำบากผมเคยพูดไว้แล้วว่า
นี่นี่ นี่
ช่วงนี้ช็อตใช่ไหมอะไรอย่างงี้ผมก็
อ้าวเหี้ย
ทางช่วยได้ผมจะจัดซื้อเลยคุยกับน้องว่าถ้างั้นซื้อไว้ก่อนตัง save เขา save เราด้วยเราได้มีใช้ในอนาคต
ฉลาดพูดฉลาดพ
เอู
ด
อโอ้ก็พูดเรื่องจริง ลำบากลำบากก็ช่วยกันแค่นั้นเอง อันนี้พูดเรื่องจริงไม่ได้เอาหน้าอะไร
ตอนนั้นเอ็มก็เห็นคุณบิลลี่อยากได้ไวเบเอ็มก็ช่วย
ใช่ผมไม่ต้องซื้อตอนนี้ก็ได้ก่อนก็ได้ก็แต่ว่า
เออ
<laughs> ช่วยพูดนิดนึง
เออ
เออตอนนั้นแบบถึงขนาดไม่มีตังค์จ่ายค่าไวบีอ่ะ อะไรขนาดนั้นใช่ ปะแต่ว่าผมก็รู้ว่ามันไม่ขาดแคลนขนาดนั้นแต่ผมช่วยได้ผมก็ช่วยซื้อได้ผมก็ช่วยซื้อจริงแต่ถามว่าผม
ถูกครับ
ไปหา ตรงหาซื้อได้ไหมมันหาซื้อได้
นี่หาซื้อได้
แต่ถามว่า
หาซื้อได้
แล้วถ้าเราไปหาซื้อที่อื่นแล้วมัน
หาซื้อได้
แบบ มันก็จบแค่ตรงนั้นนะมันต่อยอดไม่ได้อันนี้ผมซื้อตรงนี้เดี๋ยวกระบอกสามก็บอกอะไรผมก็มาต่อยอดได้ต่ออะไรประมาณนี้คิดถึงความแบบ
หาซื้อได้ อืมฉลาดพูดพี่บ่าว กดดันกันสุดๆเลยอ่ะ
อ่ะจริง
อืมเข้าใจนะ
ถูกไหมล่ะผมไปแบบไอ้นี่ ดูไว้ โดนไอ้นี่อยู่เขาไม่ได้งัดบ้านงัดร้านเขาไอ้นี่ไม่ได้ อ่ะแก๊งอื่นตอนนี้แม่งงัดบ้านงัดร้านกันรัวๆผมไปถามทรงถามซื้อเขาอะไรอย่างงี้ ก็แบบได้ก็ถูกว่าแต่ว่า
อืม ครับผม
กระบอกที่สามอีกอะผมก็ต้อง
อื ม
คิดนิดนึงอะไรอย่างงี้ผมก็มาทางนี้ดีกว่า
อืม
เอาตรงๆพอน้องบอกอยากซื้อสกูเอ็มเอยพี่บ่าวเขาก็บอกว่าจะมาคุยกับคุณวิลลี่ก่อนเลย
คือพูดกันตรงๆนะผมอะโอเคที่1,800,000ใช่ไหมที่เราคุยกันตอนนั้นแต่ตอนนี้พี่บ่าวขอ1.6
ใช่ ใช่
และ 1.6ของพี่บ่าวเนี่ยผมต้องพกความเสี่ยงให้ด้วยนะ
ฮัลโหลครับ เอ่อ
<laughs> ก็ตัวละ800,000อะเอาตรงๆว่าคือลดตัวละ200,000แค่นั้นเอง
312
ไม่ใช่เรื่องที่จะขอ
<laughs>
ขอมาเป็นเพลงด้วยอ่ะพี่บ่าว
ถึงว่ะ
<laughs>
ถึงว่ะ
มาเป็นเพลงด้วย
คือถามว่าอยากช่วยไหมอันนี้ถ้าพี่ผมมันมาบอกโอเคอยู่ที่
เอายังอ่ะ เอายัง เอาเศษไปหลอมให้หน่อยดิเฮ้ย
1.18 ถูกไหมพี่บ่าวโอเคอยู่ที่16เราหาจุดกึ่งกลางให้กันได้ไหม
เอาไปเลย
ว่ะ อืม
ผมขอ 1.7
จุดกึ่งกลางเท่า ไหร่1.7
ครับ
1.7
1.7
ก็ตกตัวละ
เลขอะไรอ่ะ
85 85ใช่
850,000 850,000
ก็ยังลด
ถ้า 1.7 นี่คือจนเลย
โหจนเลยเหรอคือจนเลยเหรอ
นะก็มันมีแค่นั้นคือมันมีตังค์แค่นั้นคือ
เอียงเลย
เอาฝั่งนี้
ไม่ได้มีมันมีตรงมีตังค์ติดตัว
อืม เข้าใจครับอันนี้
เลยล่ะ
อืม อืม ขาดอะไรนะ A กับ C
เอกซี
โอ้โหขาดตัวยากเลยตัว C เนี่ย
ก็มาตีบีติดพร้อมผมเลย
อืม เอางี้ละกัน มีใบเบเหลือไหม
ตีคนละทีติดตี นะ
มีใบเบเหลือไหม
คือเรายังไม่เจ็บ
มีว่าแบบว่าเอางี้ดีกว่าผมโอเคได้กับ1.6แต่ผมขอเพิ่มนิดนึงได้ไหมมีอะไรที่จะแทน
เราเจ็บไม่พอใช่ไหม เพิ่มอะไรเพิ่มอะไร
ผมรับอะไรก็ได้ที่แทนเงิน100,000ได้ลองเสนอมาได้ไหมครับผมยังผมยัง
มีแร่ใช่ไหมพี่บ่าวตอนเนี้ยของเห็น
ผมยังยืนยัน ผมยังยืนยันนะอันนี้ผมพูดก่อนว่าผมยังยืนยันที่
เหลืออีก 34 เม็ดมั้ง
1.8แต่ถ้าเกิดว่าโอเคที่1.7ผมยินดีขายให้
ไม่ใช่เม็ดกล้วย
แต่พี่บ่าวบอกว่าอยากได้1.6ถ้าเงิน1.6ผมโอเคแต่เอาของมาแลกด้วยได้ไหมขอเพิ่ม100,000 เป็นของได้
แร่ไหมอ่ะ
ได้หมดครับผมได้หมดอะไรก็ได้ที่เป็นเงินเป็นแร่ที่ยิ่งดีผมยิ่งโอเคเลยยิ่งถ้ายิ่งเป็นแร่
ข้าวไปข้าวแพ็คไปพี่เอ็ม
ฮะ
ข้าวแพ็คไป
เขาเขาไปขายเหรอ
มึงใจคอมึงใจคอมึงทำ
หรือว่า
หยอกหยอก
ด้วยอะไรวะกูถามจริงเหรอไอ้ประเดี๋ยว
หยอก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 เขาหยอก
มีแบบ copper ไหม copper ทองอะไรอย่างเงี้ย
โห copper ไม่มีเลยค่ะหายากมาก
พอเลยพอเลยบอกเลย
copper
ทองก็
ทอง
แพงทอง
หายากยิ่งสุด
ทองโคตร
หรือ อะไรก็แล้วแต่ที่แบบเราพอที่จะให้ได้
ตอนนี้ โคตรโคตรเสียใจเลย
ไวเบหรือเหล็กอะไรก็ได้ครับ มีไหมไม่ลองเสนอมาได้ไหมแทนเงิน 100,000
ต้องถามมันอีกอ่ะ เข้าใจป่ะ
อ่า
คือต้องถามน้องมันอีกอ่ะอันนี้คือมาคุยแทนมันเนี่ยบอกมันก็บอกว่าพี่แล้วผมแต่จริงๆมันบอกว่าขอแบบไม่ตีสองตัวล้านหนึ่งเดี๋ยวมึงไปขอลุ้นเอาเอง
อืม อืม อืม
แล้วสมมติ
ๆป้าแล้วถ้า
อันนี้
1.65ไหมจบจบ
อื
เลยแบบไม่ต้องของไม่ต้องอะไรเงินเลยอะไร
อื มฉลาดพูดเชม
อันนี้ก็เราก็ไปชี้โพงให้เขา
<laughs> ผมอยากช่วยนะ เอาจริงผมอยากช่วย
คือ มันก็อยากช่วยทั้งคู่อะ แต่ถ้า แบบช่วยทางนั้นทางนี้ก็อยู่ยากนะจริง
อ๋อคืออยากได้จุดกึ่งกลางว่างั้น
เออ
อ่ะ ถ้าผมตีแล้วติด ผมให้เลย165รอแป๊บ
เฮ้ย
อันนี้เขาค่าต่อขนาดนี้แล้วคนดูไอ้เหี้ยเราจะไม่ให้ก็ใจร้ายวะ ถูกปะ ถูกปะครับ ถ้าเราไม่ให้ก็ใจร้ายแล้วเขาต่อขนาดนี้เขาขอขนาดนี้โถคนดูไม่ให้ก็ใจร้ายเกินแล้วน้องถูกปะล่ะ ถูกปะเออ ไม่ให้มันก็ใจร้ายเกินไปโถ40นี่หว่า จำได้240
บิลลี่สวัสดีครับ
เพราะ แตกอาสองตัว
อันนี้ MK ปะ
ใช่ครับ
เอ้ย
อะไรนะ
อ๋อ
พี่บ่าวผมมีข่าวร้ายจะบอกผมไม่มีกุญแจแดง
ว่า เอ้า
เอาเออว่ะ
ตีเองไหมล่ะ
งั้น
โอ้โห
งั้นเอา
โอ้โห
เอาไหม
แบบนี้เลยยังไงก็แบบตีไม่ได้แล้วนั้น
โอ้โห
ไอเรื่องตีตีแล้วไม่เอาละเอาเรื่องแบบไม่ตีเนี่ย เดี๋ยวแม่งลุ้นเองตัวอะไร
อือฮึ
แบบคุยพี่น้องตัวละห้าแตก
ห้า ห้าเหมือนเดิม
ปุ๊บแตกปุ๊บตัวเท่าไหร่
<laughs> เอาอีกแล้วเหรอพี่บ่าวเอาอีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้วเนี่ย
โอ้โหเอาอีกแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกูคุยธุระก่อน กูจะเอาให้เครียดตายตรงเนี้ยรอก่อนแป๊บนึง
วันเดย์เป็นไงบ้างเนี่ยเหลือกี่ชุด
มา
เอาไงผมมี
เหลือ
A ตีแล้วผมมี
53 ครับ
A ตีแล้วอยู่ห้าตัวครับ ทีเนี้ยผมยังไม่ได้ตี C
อ่ะ
ตีเองไหมผมให้ของไปตี
ผมให้สองที
เอาไง
ก็คือ
อยากตีเองไหมถามแค่นี้ดีกว่า
ล้าน แต่นะ1.6 ล้าน ให้ซีสองที กับให้เอตัวหนึ่งถูกป่ะ
ยังไงให้ซีสองทีคือยังไงครับ
เก่าก็เผื่อแตกตัวหนึ่ง
อื
สติดก็คืนเหรอ
ม แต่จริงๆถ้าเกิดอยากเอาง่ายๆก็เอาซื้อไปแบบไม่ตีก็ได้นะผมก็โอเคตรงนั้นนะพูดตรงๆพี่บ่าว แต่ปัญหาของเรา
ให้ไปตีเองแต่
ปัญหาของเราคือหลังจากที่
ปัญหาคือ 400,000ไป
หมายถึงว่าตัวสองถูกตัวที่แจกถูกไหม
เออ ลด 100,000อ่ะ
ได้ ได้ครับ
เออราคานั้นแหละราคานั้นก็ได้แหม
ได้โอเค
ขออีก50,000ก็ไม่ได้เราไปลง ตรงๆบ้านเราไปลง
ว้าวไอสัตว์พี่บ่าวไอเหี้ย ไอเวน ฉลาดต่อนะมึง <laughs> กูชอบพี่บ่าวอ่ะไอ้เหี้ยคนดูผมชอบพี่บ่าวสัตว์เย็ดแม่ อย่างเหลี่ยมอ่ะบอกให้เหลี่ยมมันบอกให้คุยด้วยแล้วมันต่อราคาด้วยแล้วมันชิบหายผมพูดเลย มันจริง ไอ้เหี้ย เหลี่ยมจริงพี่บ่าวอ่ะ พร้อมจ่ายไหมครับพี่บ่าว
นะ น้องมันถามว่าไม่ใช่35ดูดิ
ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงครับไม่ไหวจริง
ผมต้องบอกเมื่อวานไหนบอกว่า35 นี่ดูดิเห็นป่ะ
ก็นั้นเมื่อวานนี่วันนี้ถ้าตัดสินใจเมื่อวานก็จบไปแล้วถูกไหมล่ะ
โอ้โห แต่เขาบอกว่าวันนี้400,000เอาไหมแค่นั้นแหละ
เออ
ไม่หรือว่าจะรอคุณบิลลี่เขามีกุญแจแดงเวลาก็เอาราคาที่ตีน่ะ
มึงคิดว่าไงอ่ะ
รีบรีบไหมมันก็ไม่ได้รีบนี่
มึงคิดว่าใจมึงมาไหมแค่นั้นแหละน้องชาย มาก็มาตี
แค่นั้นแหละครับโถเป็นลูกผู้ชายมันต้องใจถึงอยู่แล้วโถ
เอาเลย แตกติดยังไงไม่ต้องห่วง
เอาเลยโถ กลัวอะไรใส่เลย
มึงฟังกูนะมึงฟังกูนะต่อให้มึงตีแตกทั้งสองตัวมึงซื้ออีกตัวก็800,000ก็เท่ากันอ่ะ
เท่ากันถูกครับถูกครับถูกครับพี่เบา
งานที่ติด ตีเลย
ตีไปเลยหวดไปเลย
ลุ้นเลยตัวหน่องเฮ้ย
ถูกครับโถพี่เบาจังหวะนี้ใจต้องมาแล้ว
<laughs> มาตู้
ทำไมมันชอบลุ้นกันจังวะ
เป็นลูกผู้ชายมันต้องเสี่ยงดวงถูกไหมครับพี่เบา
ลูกผู้ชายเสียตัวโอ้โถครั้งหนึ่งยังเคยจับใบดำใบแดงว่าครั้งนี้จะเป็นไรวะ
ถูก ใช่ป่ะพี่เบา
โอ้
โถเป็นลูกผู้ชายมันต้องนี่ดิวะ
โห โอ้โห
แต่ครั้งนี้มันหนักกว่าใบดำใบแดงเปล่า
เป็นลูกผู้หญิงอะเราไม่รู้หรอกว่าการจับใบดำใบแดงมันเป็นไง
ถูกครับ
เออโอเคโอเคโอเค
แต่
แม่ง
ไม่พูดแล้ว
มันไม่รู้หรอกว่าการที่เราเอามือล้วงเข้าไปในโถรู้สึกยังไงผู้หญิงอะถูก
เออไม่พูดแล้วไม่พูด
ตอนปาดเหงื่อมันรู้สึกยังไงเราไม่รู้หรอก
นี่ถ้าคุณเชเอไม่รู้ถามน้องเบบน้องเบบเคยจับใบดำใบแดงมาก่อน
ละฮะ จริงเหรอคะคุณเป
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ใช่
คะ
ใช่ไหมเบบเบบเล่าประสบการณ์ตอนที่หนูจับใบดำใบแดงให้คุณเจเอ็มฟัง
อ๋อแดงหมดเลย
ใช่ปะล่ะฮะ
ใช่
โห
หมายถึงหนูได้ใบแดงหรือหัวพี่บิลลี่เขาจะแดง
แปลกๆ ไอ้หัวผมจริงๆเนี่ยหัวที่หัวผมแดงเนี่ยไม่ใช่ว่าสีผมนะ
แดงอยู่แล้วนะจริงๆผมสีแดง
จริงๆอะผมโดนตีหัวมาแค่นั้นแหละครับเนี่ย
ใช่ ตีติดอยู่แล้วครับ
จริงโถใช่ป่ะเบบน้องรัก
โอเค
ใช
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
บ่อกเข้าไป
ติดอยู่แล้วจริงแบบยังแตกตลอดเลย
เฮ้ย
อุ้ย
ยอด
แทนที่หนูจะช่วยพี่ขายนะเอาจริงๆอ่ะ
พูดผิดพูดผิด พูดผิดไม่
นี่เราเป็นพี่น้องกันปะเนี่ย
ไม่ไม่แต่หนูตีติดตลอดเลยยกเว้นตัวซี
ถูก ถูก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 
เฮ้ยแต่พี่ตีซีติดว่ะแตกตอนเอว่ะแม่งโคตรเจ็บใจ ไม่มีคนอะไรแบบตีติดหรอกเว้ยสอง
เอางี้ไหมพี่บ่าวเดี๋ยวหนูตีให้แล้วถ้าหนูตีติดหนูเอาถ้าตีแตกก็ถือว่าจะวันไป
ตัวติดอะผมว่านะมันต้องแตก
อ้าว
โอ้พี่บ่าวเบียร์ได้ครับเรื่องนี้ผมบอกให้พี่บ่าวเบียร์ได้นั้นเลย
อ๋อ
ล้อเล่น
พี่ได้อะไรบ้าง
ล้อเล่น
พี่บ่าวบอกน้องกำเงินมาเลย ผมกิฟให้เลยหวดเลยยืนดูผมยืนดูเลยตรงเนี้ย
เดี๋ยวนี้กำลังกำเงินมาอยู่
พี่แต่ปืนใหม่แม่งแพงเกินว่ะ12 ล้านถ้าคิดแบบซื้อทั้งหมดอะ
เนี่ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
300ทีสกูอย่างละ 2ตัว
แต่คุณวิลลี่ต้องมีแล
ใช่ผมมีอยู่แล้วผมมีเหลือดำอยู่235 ที
้วแหละโอ้โหรอเลย
แต่ผมอยากได้อาวุธนะดิผมไม่อยากได้ปืนอ่ะ
อาวุธไหนอีกอะสวิตเบด
ไม่ก็ผมเห็นตอนประชุมเมืองพี่ดำเขา spoil ว่าจะมีอาวุธใหม่อะดิก็รอดิ
อะใช่หรอ
ใช่
เหรอ
อ๋อโหมีแต่มันมีปืนกระบอกหนึ่งแล้ว
อาวุธใหม่ อาวุธใหม่จะมีอะไรนอกจากสวิต
ก็ไปเอาอย่างอื่นก็ได้
ปืนเรามีอยู่แล้วไงเราไม่ได้ทำทำไมไงถูกปะล่ะอีกอย่างปืนใหม่ก็ระยะสั้นกว่าเดิมครับมีคุณสมบัติเพิ่มมาคือแค่ยิงร้อยแตก
เนาะ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียใช่ไหมล่ะอันเก่ากับอันใหม่
ถูกใช่
เบดโหนี่ถ้าสวิตเบดมานี่คือโคตรก๊อตเลยนะ
สวิตเบดไม่น่ามาครับเป็นอาวุธสภาถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่
มันทีเดียวนี่ <laughs> ของสภา
ใช่ โกงไปผมว่าจะไปทำอะไรอ่ะทำยาเหรอ
ใช่ค่ะ
เฟสนี้เราเอาปะเนี่ย
ไม่เอา
หวดดิหวดมาดิหวดโอเวอร์ดิหวดโอเวอร์ดิ
ไม่ชู น้องอยากตีคน
ตีใครหนูตีใคร หนูตีใครหนูตีใครไหนไหนไหนซิปซิปซิป ซุปซิปเราแบบฟุตฟิตโปรไฟล์เลยอะ
ยังไม่มียังไม่ใครตอนนี้อยู่เงียบเงียบก่อน
อ๋อโอเค
ไปแล้วไปแล้วไปอยู่อื่นดีกว่าเดี๋ยวน้องเบฟตี
โอเค
<laughs>
เราว่า อยู่หน้าตู้เหมือนกันอยู่หน้าโต๊ะเนี่ย
มันเดย์เป็นไงบ้างเนี่ยเงียบกริบเลย
หยิบของมาเลยของที่จะตีอ่ะ
พี่บ่าวต้องอุดหนุนพี่บิลลี่แล้ว
ผมยังไม่เห็นไม้
ถูก
จังหวะเนี้ย
ด้ามไม้กอล์ฟเลย
ถูกครับน้องเบฟพูดถูก
โอ้
เอาจริงเพราะว่าตอนนี้มันหายากมาก
ถูก มันโดนจับนานไม่ได้หายากหรอกถูกปะล่ะมันเหมือนเดิมแหละแต่แค่แบบ
ใช่ใช่มันโดนจับนานมันเลยแบบเปื่อย
โดนทีนึงแบบโอ้โหอ่วมอ่ะครึ่งวันได้มั้ง4 นาที4 ชั่วโมงอ่ะ
อะ
สองถุงสองถุง
ถูกปะล่ะ4 ชั่วโมงนานนะเว้ยพี่บ่าว
ใช่
นุ่นใช่
พี่บ่าวเดี๋ยวดูก็แป๊บใช้อะไรบ้าง
อ่ะ
เอางี้ดีกว่า
ให้จ่ายตังค์ก่อน
เราค่อยคุยกัน498พ่อหนุ่มเรียกอะไร เราคุยเรื่องเงินกันก่อนโถ
<laughs> โอเค
อย่าเพิ่งดูของน้องไม่
คือแบบไม่รีบเลยอ่ะ
หนีไปครับหนีไปครับใครคุยกับบิลลี่หนีไปครับหนีไปครับ
รีบไม่รีบ 498 ครับ 498 ครับตอนนี้
ไอ เหล็ก240เพชร10
ใครคุยกับบิลลี่แนะนำ
โก
เรียก
หนีไป
100
อะไรเอ่ย
ครับหนีไปครับ
เป๋า15ครับ
A กับ C ถูกไหม
ใช่ครับใช่
จัดไปลมเอาไปเก็บในตู้ก่อนตัวหนึ่งเพราะว่ามันจะเต็มตัวพอดี
เออใช่
หนึ่งชุด
มึงต้องโตว่างนะมาเอาข้าวมา
บิลลี่แบ่งกูบ้างดิ ไอ้บิลลี่ขอตังค์หน่อยดิ ไอ้บิลลี่
กูไม่คุยครั้งนั้นกูฝากตังค์ก่อนกูฝากตังค์ก่อน จะให้บัง500,000ให้พี่เฉิน500,000
เฮ้ยบิลลี่ไข่ตะกั่วแบ่งกูบ้างดิเพื่อน
ติดลบอยู่400,000กว่า
เล่นเฮียขนาดนั้น
ไอ้บิลลี่ไข่ตะกั่วแบ่งกูบ้างดิเพื่อนรัก
โอ้ยกูต้องให้บังอีกเพื่อน
ไม่มีตังค์เลย
กูอยากให้นะเอาจริงอ่ะ
โอ้ขอแบ่งกูบ้างดิ
มึงก็รู้ชีวิตกูใช้เงินเยอะเพื่อนถูกปะล่ะ
โอ้มึงให้กูนิดเดียวก็พอเพื่อนถูกไหมไม่มีตังค์เลยอ่ะ
โอ้เดี๋ยวทีบหน้าเลยมึงขายปูนไปกูเห็นอยู่ไอ้สัตว์เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันโอ๊ย เย็นแน่ไม่ได้แล้วอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
สมน้ำหน้า
อย่างนี้ไม่ได้แล้ว เหมือนนั่งรอ น้อง
นั่งรอเจ
ไม่ พี่วิลลี่
เหมือนนั่งรอพี่เลยอะเอาจริงๆแล้ว498 2,000น้อง
ก็คือขอโอกาสหน้า อันนี้คือน้องไม่มี
มีตัวอะไร
แก๊งพี่เบสไป
มีตัวอะไรมีตัวอะไร
39
ชี้น้องรัก ถ้าเองรักพี่จริงอะแค่2,000ไม่ขนาดเฮ้ยไปไหนหนุ่มเดินเดินหลายก้าวพี่นับก้าวละพันนะน้องพี่บอกก่อน
ในตัวมี166
ครับว่าไงครับ
อ่ะพี่เอาร้อยเดียว
ได้ครับอยู่ตรงอยู่ไหนครับ
498
อ๋อเดี๋ยวผมไปครับ
เอาไปเลย
อุ้ยเฮีย อ้าวเพิ่งไปไหนแล้วอ่ะโอ้วิ่งโคตรไวเลยอะเมื่อกี้โถ ขอชมวะพี่บ่าวขอชมเลย
แม่ง
ขอชมไหม
เร็วกดเงินเหรอ
เงินแดงใช่ไหมใช้เงินแดงใช่ไหม
ใช้เงินแดงครับใช้เงินแดงครับ100
โอเคเชียร์ใจกูแผ่วแล้ว
ตีไปยัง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 
ตีไปแล้วครับแต่ลืมเงินแดง
ของไม่ครบใจแผ่วเลย
รู้ไหม
แผ่วเลย
มันอันเนี้ยมันเป็นทริคอย่างหนึ่งของผม เวลาที่แบบเราตีแล้วลืมของอันสักอย่างหนึ่งอะคือโต๊ะมันบอกว่าอย่าตี อันนี้คือเรื่องจริงนะเอออันนี้คือเรื่องจริงแต่ก็แล้วแต่ผมแล้วแต่อยู่แล้ว <laughs> ตีซีก่อนนะครับ แนะนำนะตีซีก่อนเพราะซีหายากกว่าเอนะ
เฮ้ยถามคำเดียวน้องใจมาเปล่า
มาต้องมาแล้วจังหวะ
ใจต้องแข็ง คนมันจะเสี่ยงดวงอ่ะน้องของมันอยู่กับเราเว้ยคิดแค่นี้เว้ย
มาเลยเว้ย
ถูกพี่ ก็ขาย GDP ซื้อแค่นั้นนะพี่ถ้าไม่
ติด ไหม
เดี๋ยว
ยังไม่ตียังไม่ตียังไม่ตี
ยังใช่ไหมโอเค ตกใจหมด
เมื่อกี้มีคนตีอาวุธ
เมาเงินเมาเงิน
เลยเอ้ยมันเงียบว่ะ
หรอครับบัง
ยังไงพี่
อยู่ตู้อยู่ตู้อยู่ตู้
ทำอะไรอ่ะ
ดูพี่บ่าวเขาตีสกรูอยู่ครับ
โอเคโอเค
โอเคครับ
ตัวไหนตัวไหน
ตัวไหนแตกเอาไปตีมาเออไปตีอีกตัวไป
เชี่ย
ตัวไหนตัวไหนแตกอ่ะ
ซีแตกอะดิ
ไม่ก็ผมบอกเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่าถ้าเกิดว่าลืมของอย่าเพิ่งตี โถไม่เชื่อผมเป็นไง
อะไร
น้อง
น้อง
ไหนบอกแล้วว่าไม่ต้องเสี่ยง
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องซื้อยาดอง
ขอลองก่อนพี่
โหผมรู้สึกถึงสัมผัสได้ถึงเสียงของเชมแล้วครับพี่บ่าว อ่ะ
บอกไปแล้ว
400,000เท่าเดิม
ไม่เคยจะเชื่อ
เราก็ไม่อยากจะเล่นกับความรู้สึกคนหรอกแต่ผมบอกแล้วเมื่อกี้ว่าอย่าเพิ่งตีไม่เชื่อผม ไอ้หนุ่ม
เรื่องเงินแดงวะเนี่ย
ชีวิตเองอ่ะ มันต้องไปต่อ ต่อให้วันเนี้ยเองโดนดึงคอเสื้อแล้วเองล้มเองก็ต้องลุกเว้ย พี่เคยผ่านจุดเองมาก่อนแค่นั้นนะ
ขอเลย
ติดตัวเนี้ยติดพี่กล้าพูดเลย เห็นปะ
สวย
เออสวย
เห็นไหม
มีฟรีอีกตัวไหม
นี่ครับน้องโถ400,000เลยตรงนี้ นิ่ม
35ได้ไหม35ได้ไหมพี่ลี่
เจ้าเบฟเจ้าเบฟก็รู้ใช่ไหมว่างัดร้านงัดบ้านรวมกันนะโดนทีโอ้โห4-5 หมื่นติดคุกตั้ง4 ชั่วโมงใช่ไหมเจ้าเบฟ
น้องน้องมันอ้อนวอนแล้วเนี่ยยิง
35ได้ไหมพี่บิลลี่พี่บิลลี่สุดหล่อครับ
ชุดสามก็อยู่นี่นะ
ใช่ครับใช่
เอ๊ะ
ได้ไหมพี่บิลลี่35ได้ไหม
เอางี้ เราคุยคือเอาตรง
สักนิดนึง
เอาตรงๆเลยเอาตรงๆเลย
ก็ได้
เราคุยกันไว้แล้วว่าเราจบ400,000แต่ยังไม่ไหวเรื่องเงินถูกไหม
ใช่ครับ
มีไวเบไหม
เกลี้ยงเลยเกลี้ยงตู้
เนี่ยมีในตู้มีอะไรบ้างเนี่ยลองพูดให้ชื่นใจสิ
เอางี้ เอางี้ไปบอลลอน
ฮะ
เงาไปก่อนเลย แต่เดี๋ยวเงินติดไว้
ไม่เดี๋ยว
ไม่ถามก่อนว่าบาลอนตัวบาลอนในตู้มีอะไรบ้าง copper มีไหม
น้องมันเตรียมไว้ตีอะดิ
อ๋อคือเตรียมไว้เตรียมอาวุธแล้ว
ใช่ครับใช่
ก็บอกว่าไม่อยากติด300,000
ทำไมกูต้องมาขายของคนเดียวด้วยวะ
นี่ก็ใส่ก็สาม
แม่งเอ้ยมันโดนลุมเลยอ่ะเหมือนกูโดนลุมเลยอ่ะตอนเนี้ย
ได้ไหมพี่บิลลี่
ไม่สมมุติว่ามัน35ไม่ได้ก็ขอสักให้น้องสักนิดนึงสัก38ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อีกแค่หมื่นสองหมื่นก็ยังพอถือว่าลดอะไรอย่างงี้ไง
อ่ะ38ผมให้
ก็ยังถือว่าลด
38ผมให้
โอเค38ก็38
เดี๋ยวตังค์มาครับ
ครับแป๊บนึง
ทำไมต้องมาขายของคนเดียวด้วยกู มันโดนลุมอ่ะโดนลุมกดดันอ่ะเมื่อกี้ผมอ่ะ
โอ้โหใจเย็น
จากตอนนี้โจ๊กกูยังประกอบ
ไม่ได้มาวิเปอร์พี่
ครับว่าไงพี่บ่าวเมื่อกี้ได้ยินว่าเราจะคุยวิเตอร์กันผมก็เลยมาฟังครับตรงนี้
เฮ้ย MK เล่นเกมอะไรวะสกรรมอะไรงี้เล่นป่ะน้องเล่นสกรรมกันดีกว่า
ได้
รั่วรั่ว
มันเดย์เหลือกี่ชุดเนี่ย นะ เหลือเยอะไหม
18 ชุดพี่เอ็มได้ยินผมปะ
ได้ยินละ
ไม่ติดไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเสียงคุ้นๆว่ะเฮ้ย เฮ้ยควักเอ้ยอย่างน้อยก็มีเรื่อง
ไม้ภูมิมาละ
ไม้น้องมาแล้วพี่บ่าว
ผมว่าไม้มาดีกว่าสกูมานะครับอันนี้ส่วนตัว
ตีต่อเลยพี่เอ็ม
สกูดีกว่า
กระเป๋าอะไรครับ
498ครับแล้วเรียกอะไร
ผม15ครับ
ติดแล้วรอบเนี้ย
กี่ทีวะมันเดย์
จงกรีดร้อง
กี่ทีอะมันเดย์
ต้องติดแล้วนะรอบเนี้ย
62พี่62
จงกรีดร้อง ติดแล้วหนุ่มดูรู้เลย
อ่ะ ค่อยตีค่อยตีลืมตังค์อีกแล้ว
เออถูกค่อยตีหนุ่ม
ค่อยตี ค่อยตี
ถูกถูกถูก
ค่อยตี
คำถูกคำถูก
พักก่อน
ยังไม่ตีเหรอ
ไม่ลืมตังค์เอา
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยล้างมาล้างมาเหมือนเดิมเลยล้างมาเหมือนเดิมเลยพอก่อนดีกว่า
ไม่ค่อยตีค่อยตีดอกนี้ค่อยตีหยุดก่อน
โอ๊ยใจไม่ดี